เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมทอดยัดไส้กล้วยลูกเกดรสชาติอร่อยกลมกล่อมมาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ กล้วยหอมน้ำเย็นจัดๆกลิ่นวานิลา เกลือป่น น้ำตาลทรายป่น น้ำมันพืช แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ลูกเกดสำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์วันนี้จะใช้ตราดาวฟ้านะคะ และรายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายค่ะ ขั้นดับแรกเลยก็จะนำแป้งมาร่อนก่อนนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่แป้งทั้งสองอย่างผสมกันเวลาไปทอดก็จะได้มีความกรอบนะคะ และการร่อนแป้งก็จะทำให้แป้งมีเนื้อเนียนเบาขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายป่นแล้วคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แบ่งตรงกลางไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเย็นลงไปค่ะ ทยอยเติมทีละน้อยเติมไปคลุกไปแบบนี้ค่ะ แล้วนำมือเราลงไปนวดจนไม่เหลือผงแป้งเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช ที่เติมน้ำมันพืชเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เพราะว่าต้องการให้แป้งและน้ำเข้ากันได้ดีค่ะ แป้งก็จะได้มีความนุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็นวดต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พอเนื้อแป้งเข้ากันดีแล้วก็เก็บแป้งให้หน้าตึงแบบนี้ค่ะ แล้วนำแรปมาห่อไว้นะคะ จะนำแป้งตรงนี้ไปแช่ตู้เย็นอีก1ชั่วโมงค่ะ การแช่ตู้เย็นก็จะทำให้แป้งเวลาไปทอดก็จะมีความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเราแช่แป้งในตู้เย็นใกล้ครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะมาหั่นกล้วยรอค่ะ ก็หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ เพื่อง่ายต่อการห่อค่ะ จากนั้นก็นำแป้งที่เราแช่ไว้มาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก่อนที่จะแบ่งแป้งก็ใช้มือเราตบเบาๆนะคะ ให้แป้งมีทรงแบนนิดนึงค่ะ ขั้นตอนการแบ่งแป้งก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 10-12 กรัมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วมาคลึงให้เป็นรูปทรงกลมค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนำผ้าขาวบางชุบน้ำให้หมาดๆมาคลุมแป้งไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะคลึงและห่อเสร็จเดี๋ยวแป้งจะแห้งค่ะค่ะจากนั้นก็นำแป้งมาคลึงแบบนี้นะคะ แป้งยิ่งบางเวลาไปทอดก็จะยิ่งกรอบค่ะ พอแป้งบางได้ที่แล้วก็นำกล้วยมาวางค่ะ ตามด้วยลูกเกดค่ะ วิธีการห่อก็ห่อไม่ยากเลยนะคะ พับไปพับมาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะคะ แล้วปิดแป้งให้สนิทค่ะ เวลาไปทอดจะได้ไม่แตกนะคะ ถ้าอยากให้มีลายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมาทำลายกันนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฟมที่ห่อผลไม้มานะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วมาห่อแป้งเราก็จะได้ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ เติมน้ำมันพืชลงไปกะให้ท่วมแป้งที่เราจะทอดเลยนะคะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแบบนี้แล้วก็นำขนมลงไปทอดเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เวลาเราทอดออกมาไฟประมาณนี้สีขนมจะได้สวยๆค่ะ ประมาณ 4-5 นาทีผ่านไปขนมก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กลับด้านด้วยนะคะ ขนมจะได้มีสีสวยๆเท่าๆกันค่ะ พอขนมสุกได้ที่แล้วก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เนี่ยค่ะสีสวยๆแล้วก็กรอบน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในขนมกันค่ะ เนี่ยค่ะไส้กล้วยลูกเกดนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาติก็คล้ายๆเค้กกล้วยหอมเหมือนกันนะคะเนี่ย รสชาติอร่อยอร่อยอมเปรี้ยวอมหวานก็เคี้ยวเพลินไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ